ก็สวัสดีนะครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็เป็นวันเสาร์นะครับ ที่ 26 นะครับกันยายน 2563 นะครับ เจอกันนะครับในวันนี้นะครับในเรื่องของโรคไตเรื้อรังนะครับ สาเหตุและก็อาการนะครับ วันนี้ EP 2 นะครับ เดี๋ยวเราจะมาคุยกันนะครับ เกี่ยวกับสาเหตุและก็อาการ ของไตเรื้อรังนะครับ ใครที่เป็นโรคไตอยู่บ้างนะครับ ก็สาเหตุหลักๆเลยนะครับของโรคไตเรื้อรังนะครับ ก็เกิดจากภาวะนะครับอื่นๆที่ทำให้ไตนะครับ เครียดบ่อย ครั้งนะครับ เป็นผลมาจากนะครับ การผสมผสานของปัญหาต่างๆนะครับ อาจเกิดจากความดันโลหิตสูงนะครับ เมื่อเวลาผ่านไปนะครับ สิ่งนะครับนี้สามารถนะครับ ทำให้นะครับ ก็เข้ามาแล้วช่วยกันกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ก็เมื่อเวลาผ่านไปนะครับ สิ่งนี้นะครับสามารถสร้างความเครียดให้กับหลอดเลือดเล็กๆในไต และทำให้ไตทำงานไม่ถูกต้องนะครับ 2 ก็อย่างเช่นโรคเบาหวานนะครับ น้ำตาลกลูโคสในเลือดมากไปนะครับ อาจทำลายตัวกรองเล็กๆในไตได้ แล้วก็พวกคนที่คอเลสเตอรอลสูงอาจทำให้เกิดการสะสมนะครับของไขมันในเส้นเลือดที่ส่งไตของคุณซึ่งทำงานให้ไตทำงานได้ยากขึ้นนะครับ การติดเชื้อในไตไตอักเสบนะครับ ภาวะที่สืบทอดมานะครับ ซึ่งการเจริญเติบโตที่เรียกว่าซีสต์จะเกิดขึ้นในไต การอุดตันในการไหลเวียนของปัสสาวะตัวอย่างเช่น จากนิ่วในไตที่กลับมาเรื่อยๆนะครับ ต่อต่อมลูกหมากโตนะครับ การใช้ยาบางชนิดนะครับเป็นระยะยาวนะครับ อย่างเช่นยาที่หมอให้มานะครับ เป็นระยะยาวนะครับ อันตรายนะครับ ถ้าสมมุติว่าเราทานต่อเนื่องกันนะครับ แล้วก็ คุณสามารถช่วยป้องกันได้นะครับ โดยการเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตที่ดีต่อสุขภาพ และทำให้มั่นใจว่าคุณได้รับการควบคุมที่ดี ส่วนอาการนะครับ มักไม่มีอาการของโรคไตในระยะแรกนะครับ อาจได้รับการวินิจฉัยก็ต่อเมื่อคุณได้รับการตรวจเลือดหรือปัสสาวะนะครับ ด้วยเหตุผลอื่นและผลลัพธ์แสดงให้เห็นถึงปัญหานะครับ อาจเกิดขึ้นกับไตของคุณนะครับ ในระยะที่สูงขึ้นอาการอาจรวมถึงนะครับ ก็จำไว้นะครับ คนที่มีความเหนื่อยข้อเท้านะครับ ลองหมั่นตรวจดูข้อเท้าเท้าหรือมือนะครับ ก็จะบวมหายใจทีรู้สึกว่าป่วยเลือดในฉี่ของคุณปัสสาวะนะครับ ดูได้นะครับ แล้วก็หากคุณมีอาการต่อเนื่องหรือกังวลที่คิดว่าอาจเกิดจากโรคไตนะครับ ให้พบแพทย์นะครับ ลองไปหาหมอนะครับ ให้หมอตรวจดูว่าเป็นระยะไหนนะครับ แล้ววันนี้นะครับหน้าที่ของเราก็คือมาแนะนำสมุนไพรนะครับ เป็นสมุนไพรที่ทานแล้วนะครับ สามารถนะครับรักษาโรคไตนะครับ จากระยะ สมมุติว่า เคสระยะ3นะครับ ทานไปนะครับ1ถุง2เดือนไปตรวจก็ ดีขึ้นนะครับ ลดมาเหลือระยะ2ระยะ1แล้วก็จนหายขาด แล้วคนที่ว่าฟอกถึงขั้นฟอกไตก็ไม่ต้องฟอกนะครับ หรือว่าจะฟอกแล้วก็ทานสมุนไพรควบคู่ไปก็ได้นะครับ สมุนไพรของเรานะครับ เป็นสมุนไพรบ้านๆนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ สามารถสั่งซื้อได้นะครับถุงนี้นะครับเราขายอยู่ที่ 1,000 บาทนะครับ ทานได้2เดือน แล้วก็ทานสมุนไพรเราเสร็จก็ไปตรวจค่าไตได้เลยนะครับ ที่โรงพยาบาลว่ามันดีขึ้นหรือไม่นะครับ ท่านใดนะครับที่รักษามามากแล้วไม่ว่าจะเป็นการหาหมอทานยาหมอแล้วไม่หายก็เราเป็นสมุนไพรทางเลือกสุดท้ายให้ท่านได้นะครับ สนใจสั่งซื้อเข้ามาได้นะครับที่ 084 นะครับ 749 2667 นะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ แล้วก็เดี๋ยว ท่านที่ว่างวันนี้ก็ติดตาม EP 3 กันได้เลยนะครับ วันนี้เรามาไลฟ์สด 3 EP กันนะครับ อย่าลืมนะครับโทรเข้ามาสั่งซื้อสมุนไพรได้นะครับที่ 084 นะครับ 749 2667 นะครับ เราจัดสมุนไพรให้ตามอาการของลูกค้า มีอาการอย่างไรโทรเข้ามาปรึกษากันได้นะครับ สวัสดีครับ